พี่น้องจ้า โควิดพรากชีวิตพรากความเป็นส่วนตัวกูแฮง อย่ามึงอยู่แต่บ้าน กูอยากออกไปช้อปปิ้ง อยากไปกินข้าวทางนอก ไปบ่ได้พี่น้องคะ เอ้า ก็บ่ได้ว่าหยัง กักกักกัก นี่ ตำเส้นเล็กจ้ะพี่น้อง ใส่เพียวคอลลาเจนจ้ะ มึงมาอีกแล้วบักคุมะ เพียวคอลลาเจนนะจ๊ะ คอลลาเจนบริสุทธิ์ คอลลาเจนเพียวๆ จ้ะ จากประเทศญี่ปุ่น นี่พี่น้องคะ ตอนนี้เพิ่นจัดเซตกับพี่น้องคะ ซื้อหนึ่งนะคะ 949 บาทนะคะ แถมฟรีค่ะ ควิกซี กล่องละ 380 บาท แล้วก็แถมฟรีแก้วเช็ค เซตนี้ 949 บาท ใครที่โอนชำระส่งฟรี ลดทันที 200 บาท เหลือ 749 บาท โอนเหลือ 749 บาท จบค่ะ แต่ว่าพี่น้องจ๋า ตอนนี้ เบิ่งที่ละเส้นเล็ก แซ่บแบบแซ่บ สินค้าใหม่มาแล้วจ้า โซเพียว โซเพียวคอลลาเจนไฮยาคูณ 3 พี่น้องคะ เป็นคอลลาเจน 9,000 มิลลิกรัม ผสมกับไฮยาลูรอนแบบเม็ดค่ะพี่น้อง ปกติไฮยาลูรอนเจ้าสิเป็นว่าใส่เซรั่มหยอดนู่นนี่นั่นแม่นบ่ค่ะ ทาผิวให้ผิวมันนุ่มลื่นชุ่มชื่น แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบเม็ดแบบกินพี่น้องคะ เม็ดเล็กๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอาไปเปิดแล้วนี่ เนี่ย เม็ดน้อยๆ พี่น้องคะ มาม่อกินมื้อละประมาณ 3 ถึง 6 เม็ด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกินก่อนนอน 6 เม็ดไปเลย นี่ ตัวใหม่จ้าแม่ นี่ 6 เม็ดจ้า กินไปเลยจ้า ก่อนนอนจ้า โซเพียวจ้า ซองละ 290 บาท 1 ซองมี 60 เม็ด 290 บาท 2 ซอง 550 บาท ค่าส่ง 60 บาท จบจ้า กินโลดนี่ กินให้เบิ่งเลยนี่ นวัตกรรมใหม่จากเกาหลี ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ ไฮยาลูรอนแบบกินนะ โอ้ ผิวนุ่มชุ่มชื่นพี่น้องคะ ผิวอิ่มน้ำ หลังจากที่เฮาอิ่มหำ เฮาก็ต้องผิวอิ่มน้ำจ้ะ สดชื่นพี่น้อง เลิศ 290 มันไหน เจียว เอายังลูก อยากกินส้มตำ เพิ่นอยากกินบักสะตอค่ะ ของมักเพิ่น มักหลาย มันไม่ให้กินอันเดียวพอ มันจะขี้แตก ชอบสะตอ มักหลาย เอาคนละอัน มาบ้านนี้กินเบิดค่ะ ผักบุ้งกะหล่ำ ว่าแต่เป็นผักกินเบิดซุอย่าง ผลไม้จังซี้ โอ้ย ไปกินหม่องอื่นก็บ่ได้เนาะ สู้ก็ได้ ตำเส้นเล็กพี่น้องค่ะ สิแซ่บตรงมีบักสะตอ อันพี่สัวมาไปล่ะ มันแม่นมันหนีเลยล่ะ
ยังครับยังครับ
อินบ็อกโทรถามแล้วเนี่ยบอก
ยังค่ะ
มี อยู่เซอร์ไพรส์พนักงานจ้ะ มันเกิดนั่ง พูด ตำเชเล็กสีใส่แบบว่า ปลาหมึก ลูกซีน ปลาแดกน่วยดิ เป็นยังไงล่ะลูก
มีสองคนนี้
ลูกมาม่าไปจากเดือนค่ะ ขนขึ้นเลี้ยวแห้งพวาย ทำให้กินคอลลาเจน คอลลาเจนมันก็ทำจากเนื้อปลาปกติเหตุอาหารมันเหรอ เหตุจากเนื้อปลาแซลมอนอยู่แล้ว ก็เลยกินคอลลาเจนใส่อาหารเปียก ขนเงา มาสูนหน่อยเนาะบอกเรื่องโควิดไปไหนมึงสิไป กูถามมึงสิดูก็ถามผัวกูอีกนะ มึงจะไปตอนใด มึงจะไปมึงเก็บสภาไปเลยขนย่างไปเลยออกนอกโลกไปเลยจ้า อย่าอยู่เขาไม่ได้อยากให้มึงอยู่หน้าด้านหน้ามึน เฮ็ดหยังก็บ่เป็น มึงเห็นบอกคนด่ามึงนั่นน่ะ
ด่าโควิด อันนี้ด่าโควิด
ด่าโควิด สร้างแต่ความสิบหาย
รถทหารมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านแล้วครับ
เศรษฐกิจก็แย่เฮ็ดหยังบ่เป็น คนตายไปหลายแล้ว เฮ็ดบ่เป็นกระเซ้า ออกไป
ไป
ออกไป
ออกไป
โควิดเหรอ
ใช่ครับโควิดครับ
มึงนั่นแหละ
กูเป็นน้องมึงนะ
โทษครับโทษ
ถ้าโดนก็โดนทั้งออฟฟิศนี่เหรอวะ กูว่า โควิด มึงหูบ่ช่วงที่มึงอยู่เนี่ยโควิด ปักโควิด ประเทศกูสิจนตายอยู่แล้วมีแต่ตะหนีทั้งที่เสียภาษีเวอร์เวอร์เต็มเต็ม บ่เป็นกระเซ้า ให้เลือกอัน ที่ดูแลประเทศชาติได้อยู่ ตอนนี้ทุกอย่างนั่นน่ะ มันเป็นธุรกิจเบิดแล้ว ถ้าธุรกิจเป็นบริหารบ้านเมืองเป็น เศรษฐกิจมันก็ดี
อันนี้ยังโควิดอยู่ไหมครับ
โควิด ลืมโควิดมันบ่ได้บริหาร ของก็ขายยาก ในค่ะตายเบิดอะ ออกไป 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 โควิด
โควิดนะครับโควิด
ถ้ามื้ออื่นบ่เห็นคลิปกูแล้วกูหายไปเดือนนึงแม่นแล้วล่ะ
ติดโควิด
ติดคุกนี่แหละ โอ้ยอย่าว่าอย่างเลยพี่น้อง ยอดเจน หยอกหยอกหยอก
แค่ตอนไหนดีวะ
โควิดบ่
ใช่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 
เดี๋ยวไปจะสิไป บอกเลยคอนเทนต์มื้อนี้บ่เกี่ยวกับกิน นัวพี่น้องไปก่อนเด้อ ฟ้าวไปเข้าใจบ่ สิหายกันเบิดแล้วนี่ พอไป